สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ มาชวนทุกคนฝึก อ่านออกเสียงภาษาญี่ปุ่นนะคะ จาก หนังสือนิทานหรือหนังสือบทความหรือบทความต่างๆนะคะ อันนี้ก็เอามาจากเว็บไซต์นะคะ เริ่มจากง่ายๆนะคะ ให้ทุกคนได้ฝึกอ่านมาเริ่มกันเลยค่ะ パンを作りましたทำขนมปังนี่คือทำเสร็จไปแล้วเป็นรูปอดีตนะคะこの読み物を作った人คนที่ทำเรื่องอ่านนี้ขึ้นมาก็คือคุณยามาดะยูเมโนะนะคะ手伝ってくれた人ก็คือคนที่ช่วยทำก็คือ นาคาโกชินาโอมิซังนะคะ แล้วก็ซันโด มิซึเอะอาจจะเป็นชื่อภาษาชื่ออะไรก็ไม่แน่ใจแล้วก็จัดทำขึ้นこの読み物を作った日จัดทำขึ้นในวันไหนเอ่ย2022年2月20日ถ้าวันที่ 20 อ่านว่า20日นะคะ วันที่ 20 เดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 เมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ ถัดมาค่ะ คุโรวัตซังโอซึกุริมาชิตะ นี่คือ ทำครัวซองそれからクロッカンも作りましたครัวกัง ก็เวอร์ชันครัวซองแบบอันที่เป็นพอชิ้นพอคำนะคะ ตรงนี้ ถัดมา初めてパンを作りましたอันนี้ก็บอกว่าเพิ่งทำขนมปังเป็นครั้งแรก姉と妹と一緒に作りましたก็คือทำครัวซองนะคะครัวซองเนี่ยกับ พี่สาว พี่สาวก็คืออาเนะน้องสาวคืออิโมโตะนี่พูดถึงพี่สาวแล้วก็น้องสาวของตัวเองนะคะ แต่ถ้าเกิดพูดถึงพี่สาวคนอื่น ก็จะพูดว่าโอเน่ซัง หรือพี่สาวของตัวเองก็ได้นะคะ แล้วถ้าพูดถึงพี่สาวของตัวเองหรือพี่สาวคน เอ้ยขอโทษค่ะ พูดถึงน้องสาวของตัวเองแล้วก็น้องสาวของคนอื่นนะคะ ก็จะพูดว่าอิโมโตซังหรือ จะใช้กับครอบครัวเราเองก็ได้พี่น้องของเราค่ะ พี่ของพี่สาวของเราและน้องของเราจะพูดมีซังหรือไม่มีซังก็ได้นะคะ แต่ถ้าพูดถึงพี่สาวคนอื่นแล้วน้องสาวคนอื่นต้องใส่ซังเข้าไปนะคะ母が教えてくれましたคือประโยคบนนี้ก็จะแปลว่าแม่เนี่ยเป็นคนสอนนะคะ ซึ่งคำว่า โอเชรุนะคะแปลว่าสอน และพอ ผู้พูดนะคะ ก็หมายถึงลูกๆเนี่ยเขาก็จะพูดว่าแม่เป็นคนสอน ซึ่งแม่เป็นคนในครอบครัว เป็นคนสนิทก็จะต้องเป็นรูปนี้ค่ะ ประธานตามด้วยกะ แล้วก็ตามด้วยคำกริยา ผันเป็นรูปเตฟอร์ม แล้วก็คุเรมัส แต่ถ้าเป็นรูปอดีตคือคุเรมัสตะ นะคะ ถ้าเป็นภาษาพูดคือก็จะพูดแบบนี้ค่ะ 母が教えてくれたนะคะ ถัดมา 母はパンの先生ですからเนื่องจากว่าคุณแม่เนี่ยเป็นครูสอนทำขนมปังนั่นเอง まずパンの生地をこねましたก่อนอื่นก็นวดแป้งนะคะคิจิคือแป้งโคเนโกเนโกเนนวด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 มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะとっても柔らかかったですก็นิ่มมากนุ่มมากนะคะ柔らかいแปลว่านุ่มหรือนิ่ม ถ้าเอโต เป็นรูปอดีตก็คือ柔らかかったถ้าเต็มรูปแบบ pattern นะคะเต็มฟอร์มคือเติม des เข้าไปとてもก็แปลว่ามากก็นิ่มหรือนุ่มมากそしてクロワッサンとコロッカンの形にしましたหลังจากนั้นก็ทำขึ้นรูปค่ะเป็นคาตาจิคือรูปร่างนะคะคาตาจินิชิมาชิตะคือทำให้เป็นรูป ครัวซองแล้วก็ คุโรกังคือเป็นชิ้นพอคำนะคะตรงนี้มาดะชิโรยเดสยังเป็นสีขาวอยู่โอบุนเดะยาคิมาชิตะก็อบด้วยเตาอบ 茶色くなりましたแล้วก็กลายเป็นสีน้ำตาลすぐに食べましたแล้วก็กินในทันทีปาคุปาคุปาคุเป็นคำเลียนเสียงธรรมชาติก็คือตอนเสียงตอนกินนะคะตรงนี้パンの外はサクサクですパンの外ก็คือรอบนอกหรือด้านนอกของขนมปังเนี่ยมันก็จะกรอบซาคุซาคุกรอบパンの中はふわふわですふわふわก็แปลว่านุ่มหรือพองตัวอันนี้ส่วนข้างในขนมปังเนี่ยมันก็จะนุ่มすぐ全部食べましたก็กินหมดภายในทันทีเลยとっても美味しかったですคืออร่อยมากパン作りは楽しかったですการทำขนมปังเนี่ยสนุกโอกาซังอาริงาโตคุณแม่ขอบคุณอันนี้พูดถึงคุณแม่ของตัวเองแล้วก็คุณแม่ของคนอื่นได้ด้วยนะคะคำว่าโอกาซัง แต่ถ้าพูดถึงแม่ของตัวเองจะพูดว่าฮ่าหะนะคะ เป็นไรบ้างคะเรื่องราวบทอ่าน สั้นๆนะคะแล้วเราก็ค่อยมาฝึกอ่านหนังสือพิมพ์หรืออ่านบทความอื่นๆกันนะคะเอาเป็นว่า คลิปนี้ให้ทุกคนได้ฝึกแบบง่ายๆนะคะมันก็จะมีตัวฮิรากานะเขียนไว้บน คำศัพท์นะคะที่เป็นตัวอักษรคันจิก็จะทำให้ทุกคนอ่านได้ง่ายขึ้นนะคะ ยังไงลองฝึกไปด้วยกันวันละนิดนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ